ใส
โอเค่ หนึ่งตัว สวัสดีครับ วันนี้น้องนดลมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่2ตัวนะครับ เป็นปลา2ตัว ชื่อว่าอะไรครับ
bento
bento กับ photo
photo
เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับน้องนดลไปเที่ยวลำปางมาสัปดาห์หนึ่งครับ เราก็มีจริงๆเรามีออกซิเจน มีเครื่องให้อาหารปลาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอกลับมาปรากฏว่าปลาที่เลี้ยงไว้1ตัวได้จากเราไปแล้วนะครับ ก็คือเจ้าปลาสอสีดำนั่นเองนะครับ เราก็ได้ทำพิธีส่งมันให้ไปสู่สวรรค์เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็เลยซื้อปลาใหม่มา2ตัวก็คือเจ้า bento กับเจ้า photo นะครับ เดี๋ยวเรามาเอาปลาเข้าตู้กันเลยดีกว่าอันนี้โดนตักน้ำใส่ตู้ปลาเลยครับค่อยๆตักน้ำใส่ตู้ปลาเลยครับ ตักไปเลยครับลูก เทไปเลยครับ แล้วก็เราก็มีต้นไม้ให้ปลาด้วยนะครับตักเลยครับ ตักได้เลยครับลูก เดี๋ยวเอาปลาเดี๋ยวต้นไม้ตั้งก่อนก็ได้ครับเอาต้นไม้เดี๋ยวให้แม่ช่วยก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาต้นไม้ ใส่ตู้ปลาครับ นี่ก็เป็นต้นไม้น้ำนะครับ ตั้งทางนู้นเลยครับโอเค ตั้งตู้ปลา
เนี่ย
ตั้งอะไรไหมครับ
มันไม่ตั้ง
มันไม่มีพื้นโอเคตักใส่เลยลูก เดี๋ยวแม่เอาปลาออกมาก่อนก็ได้ครับน้องโดนจะได้ตักง่ายๆ เดี๋ยวยกปลาโชว์หน่อยนะปลาโชว์หน่อย
นี่ค่ะ
นี่ปลาสองตัวโดนตักน้ำก่อนลูกตักน้ำก่อนครับ
นั่งเลย
จะได้เอาปลาลงไปปล่อยนะ
ตักเลยตักเลยดูระวังหกครับ
ตักน้ำเลยครับ ตักไปก่อนเลยครับตักไปก่อนเลย โอ้เบาๆลูกเบาๆครับเบาๆครับเบาๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเทครับค่อยๆเทค่อยๆเทนะ นั่นแหละครับเทเลยโอเค โอเคแฉะไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ตักเลยหรอ
ตัก
โอเคครับตอนนี้เราใส่น้ำลงในตู้ปลาแล้วนะครับเรามีอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะครับมีสะพาน
แล้วก็สะพาน
โอเค
ใส่สะพานเลยลูก
ก้อนหิน แล้วก็โอ่ง
ครับ ใส่เลยครับใส่เลย
โอเคใส่เลยครับใส่ไหนก่อน
ปึ๊บใส่โอ่งเข้าไปครับเป็นบ้านปลานะครับ
โอเคครับ
แล้วก็ใส่
แล้วก็สะพาน
สะพานใส่เลยครับลูกวางไว้เลยครับ
โอเค
แล้วก็หิน
หิน ใส่ตรงนี้
โอเค เอาละครับ โอเคทีนี้เรามาตักเจ้า bento กับเจ้า photo ใส่ตู้ปลากันเลยครับ
มันต้องชิดๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวปลามันไปตายซอก
โอเคครับตักเลยครับลูก แม่ตักมาให้แล้วครับไอ้โดน
ใส่แล้วนะ
ใส่เลย โอเคหนึ่งตัว
แล้วก็
มาครับมาจากเจ้า bento
อีกตัวหนึ่งครับไป โอเค
bento ไหวไหมลูก
โอเค โอเคครับตอนนี้ ปลาทั้งสองตัวก็กำลังปรับ สภาพในน้ำนะครับโอเคมันเริ่มว่ายแล้วนะครับ โอเค
โอเคเดี๋ยวเราก็
ตอนนี้ก็ปลาก็อยู่ในน้ำแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราใส่ปลาเติมน้ำเรียบร้อยเราก็จะใส่ออกซิเจนให้กับปลานะครับอันนี้จะเป็นตู้
เอายกไป
ปลาอัจฉริยะนะครับของเสี่ยวมี่ ระวังดูปลาข้างล่างด้วยนะครับวางไปตาม รอยได้เลยครับมีปลาอยู่ข้างล่างดูปลาข้างล่างด้วยครับ
ปล่อยมือลูก เจ้าปลา เจ้าปลาเอาไปก่อนลูก
ขยับไหม
นี่มาขยับมือก่อน
เดี๋ยวให้แม่จัดการกันลูก โอเค
โอเค
โอเคโอเคครับเสียบเลยครับ
เสียวออกซิเจนนะ
ครับผมนี่ครับ
ตรงนี้นะคะ
แล้วก็กดค้างไว้ครับ โอเค ตอนนี้ครับ น้ำและออกซิเจนก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ต้องให้ปลาปรับสภาพสักพักหนึ่งนะครับมันถึงจะล่าเริงเหมือนเดิมนะครับ
ใช่เพราะนี่ตู้ใหม่
อันนี้ ใช่ครับตู้ใหม่แล้วก็มาอยู่ใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ปลา2ตัวนะครับ อยู่ในออกซิเจนนะครับโอเคแล้วก็มีอุปกรณ์ของตู้ปลานะครับ ตอนนี้ เจ้าปลานะครับก็มาอยู่บ้านใหม่ กับนดลเรียบร้อยแล้วก็คือเจ้า bento กับเจ้า photo นะครับทั้งสองตัว ก็มาเป็นเพื่อนใหม่ของนดลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงลูกชอบไหม
ใช่
ชอบครับโอ้โห
ตอนนี้ใครเลือกครับ
ดันเลือด
นดลเลือกสีส้มอ๋อ
ส้มเลย
สีสดมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ต้องให้ปลาปรับสภาพนิดนึงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตตัว สัตว์เลี้ยงของนดลเรื่อยๆนะครับเพราะว่านดลชอบเลี้ยงสัตว์อยู่เหมือนกันแต่ด้วยพื้นที่จำกัดเนาะเราก็เลี้ยงได้เป็นปลาอย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นดลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ